เริ่มไหมครับ FC อยู่ตรงนี้มันฮ้อนบ่ได้ ตัดปั๊บโลด ต้องขออภัย FC หลายๆ ครับผม รอเข้ามาใหม่ก่อน ฮ้อนครับ บรรยากาศฮ้อน ไลฟ์ก็บ่ค่อยอยากได้ โทรศัพท์ฮ้อนครับ เดี๋ยวให้เครื่องเย็นๆ ก่อน เดี๋ยวลงไปใหม่ สดๆ ครับ บรรยากาศเซียนแหเฮากลางโขง มีอุปสรรคก็คือแดด ความฮ้อน ความร้อนมันทำให้โทรศัพท์เราเดี้ยง หาวิธีก่อน จะได้จะสิไลฟ์ได้ เข้ามาแล้วผู้หนึ่ง สวัสดีนะครับเด้อ ขออภัยเด้อ การไลฟ์กับแดดฮ้อนๆ กลางโขงนี่มันมีอุปสรรคครับ มันเฮ็ดให้โทรศัพท์ฮ้อนแล้วมันก็ไลฟ์ต่อบ่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้นั่งอยู่เทิงฮ่มก่อน เดี๋ยวให้โทรศัพท์เย็นลงจักหน่อยก่อน ไลฟ์นี่ก่อนสิกลับครับ ออกแดดมันสิตัดครับ มันฮ้อน โทรศัพท์ฮ้อน ไลฟ์บ่ค่อยได้ ขออภัย FC หลายๆ ครับผม ก็สิหาวิธีอยู่ พา FC ไปลุ้นจะๆ เบิ่ง เป็น โอ้ เป็นปุ่มมากแล้วครับพี่น้องผม โอ้ย เดี๋ยวลงไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งจะๆ เลย อย่าฟ้าวเก็บ อุปสรรคในการไลฟ์จักหน่อยครับ โอ้ย บ่าวใจ เอาปลาหน่อยขึ้นมาเป็นปุ่ม เต็มแหเนี่ย เต็มเผา โอ้ย ตัวใหญ่นั่นด้วย ตัวใหญ่ด้วยนะนี่ เออ ผลบาดใจครับ เออ
อยากนะ
เออ พอเปลี่ยนบ่ ตัวใหญ่
ปลากลาง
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 โอ้ย เต็มเผาครับ จังซี่ได้ไหม อย่าตัดเด้อ โทรศัพท์ก็ได้ ไลฟ์สด FC เบิ่ง อย่าตัดเด้อ อย่าตัดเด้อ บ่าวใจเมียนมาแล้วครับพุ้น บ่าวยงกำลังดึงขึ้น แห AI <laughs> แห AI ไปสองตัวครับ สมยง แน่ๆๆๆ
เดี๋ยวได้สิปล่อยนี่เลย
เต็มเผา มีปลาสกาง มีปลาอันนั้นอยู่ครับ ปลาลาบเหนียวทั้งนั้นเลยเนี่ย รอบนี้ อย่าฮ้อนอย่าตัดเด้อ เดี๋ยว เอาตูดแช่น้ำก่อน เอา
<laughs>
อย่าได้มันยังสิบ่ฮ้อนนี่โทรศัพท์ จุ่มลงน้ำนี่บ่ โอ้ย ดอก บ่าวยงแนะนำว่าเอาโทรศัพท์ลงน้ำ
แง่ผม
อุณหภูมิครับ เป็นโทรศัพท์รุ่นถืกครับพี่น้อง FC ใส่เรียวมี่ 60 โน้ต 60 ครับ ตระกูลเรียวมี่นี่ฮ้อนแล้วก็หาหลายแต่อยากตัด เฮ้ย บ่เป็นใจกับโทรศัพท์นี่แหละ <laughs> เอ้า บ่าวมอน
ปลานี่ยังอยู่ขนาดนี้ มันสุดแน่
มัน ใช่ล่ะ
โอ้ย มีประตู
ขาวเป็นแล่นครับพี่น้องครับ
โอ้ ลูกแหหลุด ลูกแหอยู่ทางด่าง
โอ้
ว่ามันจะปลา
โอ้ มันแต่ปลาใหญ่มันสูด
เออ ว่ามันปลาใหญ่สุด บ่ใช่บ่แม่น
โอ้ จนถิ่มปลาตัวน้อยแล้วเขาบ่เอา บ่าวใจถิ่มไปเลย
ไปเลยปลาบุคู่
สวัสดีทั้ง 37 ท่านด้วยนะครับผม ที่เข้ามารับชมสดๆ บรรยากาศสดๆ กลางโขง กับเซียนแหหลวงนาตาล ที่สายกระแดยาวที่สุดในโลก <coughs> การไล่คือสิบ่มีอุปสรรคอีกเนาะ เอา รุ่นบ่าวกบก่อนครับพี่น้อง เซียนกบ อีหยังนี่ติดอยู่เทิงนี่
แมว
<laughs> ขี้เหอะ
แมว
สวัสดีทั้ง 46 ท่านนะครับผม เข้ามาลุ้นกันสดๆ สดๆ สดๆ ขาวๆ อยู่ตัวหนึ่งอยู่นี่
โอ้ย การระบาดละตัวนี่บ่ นั่นปลาสร้อยหัวแหลมสับ
ปลาสร้อยหัวแหลมหนึ่งตัว
โอ้ย ของเขานะคือเป็นตัวใหญ่
<laughs> เอาอีกแล้ว โอ้ย เขียวอีกแล้ว โทรศัพท์ก็ได้ เอา
ว่าจะได้ก็ถืกแต่ปลาสร้อยหัวแหลมเว้ย บ้านสามเส้นก็ถืกปลาสร้อยหัวแหลม สองเส้นก็ถืกปลาสร้อยหัวแหลม
ค่อยมาได้ โทรศัพท์ที่เกิดได้ กรีนสกรีนเขียวลืมๆ อยู่นี่ โอ้ บ่ได้เห็นแล้ว เอฟซีเฮานี่
ก็มีตัวใหญ่ ยังจะบอกว่า
เออ
ออกมา มันไปหนองอยู่
บ่าว แต่ว่าโทรศัพท์กลายเป็นสีเขียวครับ โอ้ น่ายดี
ครับ มุนเลย
โทรศัพท์ก็กลายเป็นสีเขียวครับพี่น้องเอ้ย ไลฟ์สดบ่ได้อีกแล้ว <laughs> เอ้ย ปลาเต็มแหเลยครับนี่ แต่ว่า ออกไปได้ไหลมันเขียวครับ มันเขียวลืม โอ้ ขออภัยเอฟซีหลายๆ เด้อ มีอุปสรรคครับโทรศัพท์ เดี๋ยวจะเฮ็ดเป็นคลิปดีกว่า บรรยากาศบ่ให้ครับ มันฮ้อน ขออภัยหลายๆ เด้อ โอ้ย